เอามาซูมตรงนี้ เนี่ยค่ะพี่น้องลักษณะ ลักษณะของการใส่ ไอ้ที่เก็บมะยงชิดเนาะ ที่เขาเฮ็ดเนี่ย เก็บง่ายประหยัดน้ำพร้อมค่ะ อยู่ตรงกลางไหมนี่ ฮะ เนี่ยค่ะ ลักษณะหน่วยเพิ่นเนาะ จะอยู่ขัวเพิ่น ไอ้โต ขวดพลาสติกที่เฮาเฮ็ดแหลมๆขึ้นมานี่ก็คือเพื่อ ถ้าสมมุติว่าขวมันเป็นตรงนี้นะคะ พี่น้อง อ่าเฮาใส่ไปตรงนี้ปุ๊บ พอเฮาดึงดึงไม้ลงมานี่ค่ะ มันจะตัด จะตัดขวโตมะยงชิดให้ขาดแล้วก็เข้ามาอยู่ใน ในขวดนะคะ แล้วก็จะบ่เฮ็ดให้มะยงชิด มันช้ำน้ำนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวให้มันลืมต้นก่อนลูกค่อยกิน หืม มองจับขึ้นมาให้แม่นะวะจับอันนี้ขึ้นมาแม่ดึงออก บ่บ่บ่ เออ เนี่ยค่ะพี่น้องลักษณะ ลักษณะของการใส่ ไอ้ที่เก็บมะยงชิดเนาะ ที่เฮาเฮ็ดเนี่ย เก็บง่ายประหยัดน้ำพร้อมค่ะ อยู่ตรงกลางไว้นี่ ฮะ เนี่ยค่ะ ลักษณะหน่วยเพิ่นเนาะ จะอยู่ขัวเพิ่น ไอ้โต ขวดพลาสติกที่เฮาเฮ็ดแหลมๆขึ้นมานี่ก็คือเพื่อ ถ้าสมมุติว่าขัวมันเป็นตรงนี้นะคะ พี่น้อง อ่าเฮาใส่ไปตรงนี้ปุ๊บ พอเฮาดึงดึงไม้ลงมานี่ค่ะ มันจะตัด จะตัดขัวโตมะยงชิดให้ขาดแล้วก็เข้ามาอยู่ใน ในขวดนะคะ แล้วก็จะบ่เฮ็ดให้มะยงชิด มันช้ำน้ำนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวให้มันลืมต้นก่อนลูกค่อยกิน หืม ยังเปรี้ยวอยู่เลย เนี่ยค่ะพี่น้องลักษณะที่เฮาบ่ ถ้าแม่นว่าเฮาบ่สอยแบบใส่ อ่าใส่ขวดพลาสติกนะคะพอมันหล่นลงมานี่ เปลือกมันจะกรอบนะคะ เนื้อมันจะกรอบ มันก็จะแตกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยมันก็จะอยู่บ่ได้โดนคือเฮาไปเฮาก็ต้องฟ้าวกินเลย ลักษณะหน่วยแนวนี้เฮาต้องแยกไว้นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจั่งพาไปสอยใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะ เนี่ยค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะดีค่ะ